สวัสดีนักเรียนชั้นป.3 แล้วก็ผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับก็มาพบกับครูต่องอีกแล้วนะครับในเรื่อง การเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ มนุษย์เราเนี่ยนะครับไม่ว่าจะทำกิจกรรมทำงานทำกิจวัตรต่างๆเนี่ย ก็ต้องมีการเคลื่อนไหวของร่างกายนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งสำคัญนะครับถ้าเกิด สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้ดีเนี่ยก็จะทำอะไรได้อย่างคล่องแคล่วนะครับมีประสิทธิภาพนะครับการเคลื่อนไหวเนี่ยก็ต้องได้รับการฝึกนะครับไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายเล่นกีฬานะครับก็ต้องมีการเคลื่อนไหวนะครับเพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวต้องได้รับการฝึกนะครับถึงจะเคลื่อนไหวได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับการเคลื่อนไหว ร่างกายเนี่ยก็มีการเคลื่อนไหวประเภทต่างๆนะครับเดี๋ยวมาก็ดูนะครับว่ามีการเคลื่อนไหวประเภทใดบ้าง การเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่นะครับก็จะเป็นการเคลื่อนไหวแบบที่ไม่มีการเคลื่อนที่ของร่างกายนะครับ ก็อย่างเช่นการยืนนะครับ แกว่งแขน นะครับ ยกแขน นะครับ หรืออาจจะเป็นการก้ม เงย นะครับ เขย่ง นะครับ เหล่านี้เป็นการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่นะครับต่อไปก็จะเป็นการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่นะครับการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่เนี่ยจะเป็นการเคลื่อนไหวที่มีการเคลื่อนที่ของร่างกายนะครับ เรามาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะก็เช่นการเดินเนี่ยมีการเคลื่อนที่ของร่างกายนะครับ การเดินนะครับ การวิ่ง นะครับ หรืออาจจะเป็นการกระโดด นะครับที่ เคลื่อนที่ไปข้างหน้า อย่างนี้นะครับเรียกว่าการเคลื่อนไหวแบบ เคลื่อนที่นะครับ ต่อไปก็เป็นการเคลื่อนไหวประกอบอุปกรณ์นะครับก็จะต้องมีอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นลูกบอลหรืออุปกรณ์ชนิดต่างๆนะครับ จะต้องมีการควบคุมนะครับควบคุมอุปกรณ์ อย่างในมือครูต่องก็จะเป็นลูกบอลนะครับลูกวอลเลย์บอล นะครับการโยน นะครับ หรืออาจจะเป็นการเลี้ยง ครับ เลี้ยงสลับนี้ก็ได้ นะครับจะเป็นการควบคุมอุปกรณ์นะครับก็คือการเคลื่อนไหวประกอบอุปกรณ์นั่นเอง การเคลื่อนไหวของร่างกายเนี่ยก็มีท่าฝึกอยู่เป็นจำนวนมากนะครับนักเรียนสามารถ นำไปฝึกปฏิบัติได้นะครับเพื่อการเคลื่อนไหวได้อย่างมีประสิทธิภาพ เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามีท่าใดบ้าง การฝึกการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่นะครับก็จะมีท่าย่อยืดนะครับ ยืนแยกขา นะครับ มือเท้าเอวไว้ นะครับแล้วก็ย่อ ไปจนตึงเข่าตึงนะครับ แล้วก็ขึ้นมา ดูอีกนะครับทำตามนะครับย่อ แล้วขึ้นมานะครับ ย่อ แล้วก็ขึ้นมานะครับ ย่อ แล้วขึ้นมา ไม่ยากใช่ไหมครับ ต่อไปเป็นท่าเขย่งนะครับท่านี้ก็จะเป็นการเขย่งเท้าแล้วก็บิดตัวนะครับรวมกันเดี๋ยวมาดูกันครับว่าทำกันยังไงมาทำตามนะ ยืนมือเท้าเอวนะครับ เขย่งตัว บิดตัวทางซ้าย นะครับแล้วก็ เท้าลงเขย่งขึ้นบิดตัวทางขวา สลับ นะครับลง เขย่งตัว บิดตัวทางด้านซ้ายนะครับ ลงมา เขย่งขึ้นตัวด้านขวา ลงมานะครับ ฝึกทำกันให้ได้นะครับต่อไปเป็นท่าเหยียดแขนงอลำตัวเดี๋ยวมาดูนะครับว่าทำกันยังไงนักเรียนปฏิบัติตามเลยนะครับ ยืน แยกขา ชูแขนขึ้นสองข้างนะครับ แล้วก็ก้ม ปลายนิ้วไปแตะที่ปลายเท้าด้านซ้ายก่อน แล้วก็เงยมา สู่ท่าเดิมนะครับก้มไปแตะปลายเท้าขวา เงย นะครับก้ม แตะปลายเท้าซ้าย เงย ก้มแตะปลายเท้าขวา แล้วก็เงยขึ้นมานะครับ ไม่ยากเลยนะครับท่านี้ทำกันให้ได้นะครับ ต่อไปก็เป็นท่าแกว่งตัวนะครับเดี๋ยวมาดูว่าทำไงนะครับแล้วก็นักเรียนทำตามครูต่องนะครับ ยืด นะครับ เหวี่ยงแขนไปทางด้านขวานะครับ แล้วก็ ก้มตัวลงพร้อมกับเหวี่ยงแขนไปทางด้านซ้ายมือนะครับดูนะครับ ก้ม ตอนนี้อยู่ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็เหวี่ยงกลับไปด้านขวานะครับเหวี่ยงกลับไปด้านขวา พร้อมกับก้มตัวลงนะครับ เหวี่ยงไปทางด้านซ้ายพร้อมกับก้มตัวลง นะครับเหวี่ยงทางด้านขวา พร้อมก้มตัวลง นะครับ นักเรียนคงทำกันได้นะครับ นักเรียนจะเห็นว่านะครับการเคลื่อนไหว ร่างกายขณะอยู่กับที่เนี่ยนะครับการฝึกเนี่ย จะต้องมีความสัมพันธ์กันไม่ว่าจะเป็นลำตัวแขนขานะครับจะทำงานอย่างสัมพันธ์กันนะครับเพราะฉะนั้นการฝึกเนี่ยจะต้องฝึกให้มีประสิทธิภาพนะครับเพื่อพัฒนาร่างกายของเราเนี่ยให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับ งานทำลงสมุดนะครับให้นักเรียนเขียน ท่าฝึก ร่างกายขณะอยู่กับที่นะครับ4ข้อ วาดภาพระบายสีให้สวยงามนะครับ ครูต่องไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย